ไปก่อน
อ่ะก็ช่วงนี้ก็
สวัสดีครับเอฟ ซี
ช่วยกันเก็บของก่อนครับเก็บ
ครับ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ของ
อันนี้ก็นี่เขาเอิ้นสาวน้อยครับสาวน้อยทั้งสี่แล้วก็มีอาจารย์ทั้งสี่โอ้มีแง่ตังบูนครับภาษาเขมรว่าแง่ตังบูน
ตาอยู่เพียง ว่าคงโต
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าธาตุทั้งสี่ครับมีอาจารย์ผู้หนึ่ง ลา เอฟ ซี ตอนนี้กำลังที่ทำพิธีเคลื่อนศพโดยการใส่พิธีเขมรครับ อาจารย์ก็เตรียมตัวแล้วครับแบกหม้อแบกไหที่ง่ายบ้านแล้วพี่น้องแจ๊กที่ง่ายไปใส่ <laughs> ยืนอยู่นี่แหละบังข่อยไว้นะ ไปไอ้ดมไปยกซอยเขา
มึงอะสัปเหร่อมันยังคือ
บักดิดมายืนทางนี้กูจะทายทางนี้เออ นี่ครับ อ่าสาวน้อยทั้งสี่นี่ก็ที่มีการภาวนาครับภาวนาตอนออกไปว่าอีหยังบอกบ่บอกดอก
นั่งรอ
สองคำสำคัญละ
ผมว่าเป็นไทยไก่
สอดมไม่ไทยแต่พี่น้องข่อยไทยผู้เดียวพ่อ นั่น สาวน้อยทั้งสี่ครับถือบักพร้าว แล้วก็ตัดก้านตัดใบมันมันหยิบเพิ่นเป็นขันหาเป็นธงมีหมาก ความหมายก็มีว่าบ่ฮู้คือกันครับข่อยบ่ได้ศึกษาเพราะข่อยบ่ได้เป็นเขมร
อาจารย์เขาเวลาสวดเขาก็มีสี่มุมเลย
ฮะ
เขานั่งสี่มุมเลยเด้
เอ้ย
เออ
บ่บ่ขังบ่ขัง บ่ขังต้องใส่ทั้งสี่คนข่อยผู้เดียวเลยจวด ข่อยผู้เดียวเลยจวดเลยข่อย เอาชิมกันกู อ่ะอาจารย์เริ่มแล้วพี่น้องอาจารย์เริ่มแล้วเดี๋ยวซูมมาอาจารย์นั่นนั่นนั่นอาจารย์เห็นว่าจะเห็นอาจารย์มันจะเขาเฮ็ดหยังข่อยบ่ฮู้ดอกเศร้าหน้าเศร้าหลังนะพี่น้อง เฮ็ดไป ทำพิธีการจูงครับ เศร้าหน้าเศร้าหลังจังหน่อย
เดี๋ยวว่า ขี่มอไซค์อะไหลวะ ทาง คือเห็นเว้าไว้นำปานวอหากันอะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่มือเลย อ่ะอาจารย์อาจารย์พร้อมแล้วครับอาจารย์พร้อมแล้วนั่น เออ เออใส่ถาดเขาทั้งสี่คนใด มีผู้ใดนะถาดเขา
โมโหแล้วโมโหจักกัน
เงี้ยตังบูนน่ะเงี้ยตังบูนน่ะภาษาเขมรเงี้ยตังบูน เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เอาโจมเอาข้างไหนขึ้นก่อนละอาจารย์บอกลูกศิษย์เลย ยืนสลืออยู่ อุตส่าห์มาถ่ายทำให้ฮอดบ้านฮอดเฮียนเลยนะพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านข่อยข่อยถ่ายบ่ได้นะเพราะว่าข่อยค่ายากอยู่ เออเอาเสียงลงได้ไหมเขาเลยจะบ่ได้ยินเสียงข่อยโอ้เปิดยังแห้งแท้ ฟังกันอยู่ซ้ำนี่หนึ่ง
อยากให้ฟังไกลๆไง
อาจารย์มาครับอาจารย์เป็นคนจองครับนี่ครับดึงครับนำผ้าออกไปแล้วครับ ไป นี่ครับ นี่คอมเมนต์ก็เสียจังสี่แหละพี่น้องค้อนหมอค้อนมีดค้อนเกี่ยวค้อนทุ่งค้อนเสียค้อนพาครับ เฮ้ยเฮ้ยลบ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 กล้องหน่อยนั่งลงนั่งลงไอ้หนูนั่งลง นักบ่นักบ่ นักบ่นักบ่
ไปก็หนาวแล้วมา
อวยอวยอวยเอาอีกข้างหนึ่งขึ้น เออเอาท่านั้นขึ้นมันสินี่ได้ยังไงเนาะโอ้ เอาประตูขึ้นมันจะเปิดได้จังไดเนาะ อย่างหน้าอย่างหลังเนี่ยอาจารย์มันดึงดึงเลย
เบิ่งสาวเบิ่งสาว
บ่เบิ่งเลยสิ เอาเดี๋ยวสาวหน่อยทั้งสี่สิไปยืนเทียมรถพี่น้อง สาวน้อยทั้งสี่จะไปยืนเทียมรถครับ นี่แหละพี่น้อง ครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวสาวหน่อยทั้งสี่ของเฮา ก็จะไปยืนเทียมรถครับ เวลานั้นเวลานั้นพอไปหอนเมนเขาก็สิเอาบักพร้าวไปก้มเอาไปวางไว้ซีแก่อยู่เทิงโล่งแล้วก็ก้มกราบครับ ขออภัยที่บ่ได้เว้าไทยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไปก้มกราบคาบเอาเงิน แบ่งร้อย บักพร้าวก็เอาไว้ทางล่างนาครับ เดี๋ยวสาวหน่อยจะไปยืน ทั้งสี่คน เตรียมไม้ไปแล้ว
ยืนเต็มโตนะ
โอ้โอ้ พี่น้องซอยดมครับ เดี๋ยวสาวน้อยจะไปยืนเทียมรถครับสาวน้อยทั้งสี่จะไปยืนเทียมรถแล้วก็ภาวนาสองคำภาวนาว่าอีหยังดอกคอยจำบ่ได้
แล้วกูถ่ายมือกัน
คอยบ่แม่นเขมร
สัปเหร่อครับ
สัปเหร่อตกตกงานครับตกงาน
อันนี้คือสัปเหร่อปลอมครับนี่ครับท่าแท้มันครับ
ตุ่มตุ่มตุ่ม เอาสัปเหร่องงแล้วครับอาจารย์งงแล้วเบิกแต่งตัวกับบ่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยกับบ่จ้างดอกแต่งตัวกับบ่เรียบร้อย
ค่ายบักหลาย
ค่ายากต่ำกันครับ
ไอ้คนเป็นสัปเหร่อ
เออนั่นพาทั้งสาวน้อยไปยืนเทียมรถครับอืม
ที่จริงมันเป็นสัปเหร่อปลอมนะครับ
ถาดก็ถาดถาดก็เอาไว้เฮ็ดหยังเนาะถาดบ่มีประโยชน์บ่ยืนบ่บอกหยังเขาเลย นี่ละนี่นี่นี่หมู่นี่เลย แงะตังบูนแงะตังบูน นั่นครับสาวหน่อยเขาได้ยืนเทียมรถนี่นี่นี่ ซีแก่ซีมุมครับ ถาดก็ไปยืนเทียมรถโอ้ยอันอีลาก็ไปยืนเทียมรถมายัง
ลูกเขาออกหนาเนาะ
เออไป โอ้บ่ไหว <laughs> เจ้า เป็นคำเมนครับนี่ ไปแล้ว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 ไปโอ้กูอยากอาย ไปครับ ไปที่ล่ะยืนเฮ็ดหยัง
มาตีน้ำกันครับ
นี่นะพี่น้องสาวน้อยทั้งสี่ครับต้องยืนเทียมรถ ไปตลอดทางครับไปตลอดทางเลยครับ แล้วก็สิมีอีกผู้หนึ่งเป็นคนมีอายุยังน้อยห่มขาวชุดขาวเอาผ้าใส่เสียสีขาวเอาเงินข้างทั้งหัวครับ เป็นพิธีของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะเคลื่อนนะอาจารย์ถ้าอาจารย์บ่ออกหน้านี่เคลื่อนศพบ่ได้เด้
เออให้อาจารย์
อ่านั่นเด้กำลังย่างไป เห็นบ่
อาจารย์กันยังยากอีหยังอาจารย์นี่นะอาจารย์ไหม
อ่า เออนั่นแหละอาจารย์
คือว่าแต่งตัวว่าภูมิฐานมาหน่อยเลย
โอ้ยห้าร้อยก็บ่จ้างไงข่อยว่า
อืมเห็นไหมครับ
ห้าร้อยก็บ่จ้าง
แห้งกันเองครับ
ห้าร้อยก็บ่จ้างเนี่ยอาจารย์ ไปพุ่น ผ้าเฮ็ดหยังเสียมกับหมอบ่หนักบ่ บ่มีความหมายเด้บ่มีความหมาย
แม่นบ่
นั่น ใครไปศึกษาในตำรา
ให้ให้ไฟให้หมอหนึ่งคือบ่มี
มันแหละมันมันต้องมีไฟมีหมอหนึ่งอันนี้บ่มีความหมาย
เออ
ความหมายว่าหยัง ถ้าถ้าโตข่อยมากข่อยตอบขึ้นได้เบิดเลย
เออ
เพราะมันบ่มีความหมาย ถ้าเป็นหมอไฟหมอหยังนี่มันสิมีความหมาย คือว่าไปสว่างมาสว่างก็ต้องไปสว่าง
เอออันนี้เสียมถือไว้หยัง
นั่นแหละ ถือไปยังสมมือนี่เขาใส่ไมโครแล้วเขาเศร้าใส่แล้วเสียมกับจอบ
เออ
นั่นเกี่ยวโอ้ยเขาใส่รถเกี่ยวเศร้าเศร้า บ้านนอกบ้านนอกยิ่งบางไปหายิ่งบาง <laughs> ซ้ำนี่ <laughs> หายิ่งบางยิ่งบาง ไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้เขายังทักวะ นี่ครับธาตุเอออันบ่แม่นธาตุครับสาวน้อยทั้งสี่ต้องยืนเทียมรถไปเองสิล่ะพี่น้อง แล้วก็ภาวนาไปตลอดทางครับภาวนาว่า เอียงกับเอียงกับสังเอียงสักอย่างนี่แหละเอียงวะโอ้ยคือลืมละ
เออ
เขาบ่ได้เฮ็ดพิธีเขมรนะบ่ได้ศึกษาบ่แม่น
เสีย
อันนั้นเสสังมังคลาจามิบ่ได้อันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องไปแล้วครับ คนก็ยางน้ำกลนเอาบักเกอร์ก็มาตอน
ไปเฮ้า เอา เกอ
หวัดดี เอฟ ซี หน่อยหวัดดี เอฟ ซี หน่อย
เกอมึนเจอเกอมึน
ครับ เอฟ ซี
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าตั้งชื่อลูกว่าเกอครับ
กะ ขออำลาจาก F เอฟ
ยาว
ซี ไว้ซ้ำนี่แหละครับถ้าไปเบิ่งตอนเผาครับพิธีตอนเผาถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นยางอ้อมโลงเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ยางวนหน้าวนหลังอยู่หั่นล่ะจักซ้ายจักขวา
อืมมันมันมาติ ครับมันมาติ
ขอบคุณหลายๆครับสำบายดีครับ ครับตอนนี้กำลังเคลื่อนไปแล้วครับเฮาบ่ยางครับ เฮาขี่รถอย่างเดียว
เออไปต่ออยู่หม่องอ้อมเฮียนกันไปเยอะ
เออแม่นอยู่อันนั้นอีกคลิปนึงเนาะมันมีคำเว้าหลายอย่างนี่ล่ะ
ว้า
ไปพี่น้อง
แล้วขาดดี งานคลิปหน้าครับ
เอาคลิปนี้ก็อำลาพระจากพี่น้องไปส่ำนี้เด้อครับเด้อสำบายดีครับสำบายดี